ครับสวัสดีครับ สำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับว่า โซลีนอยด์น้ำเข้าถังหรือวาล์วน้ำเข้าถังเนี่ยนะครับ กับเดนน้ำทิ้งมันทำงานกันยังไง เมื่อเรามาใส่บอร์ดจีนนะครับ วันนั้นเห็นไม่ค่อยถนัดขอดูชัดๆอีกหน่อยสิประมาณนี้นะครับ ทีนี้ วันนี้ผมก็เลย เจาะจงเอาเฉพาะ โซลีนอยด์น้ำเข้าถัง หรือวาล์วน้ำเข้าถังนะครับ กับเดนน้ำทิ้ง มาทดสอบให้ดูเลยนะครับ ว่ามันทำงานกันยังไงนะครับทีนี้วันนี้ อุปกรณ์ที่จะมาร่วมตรงนี้ไม่มีคือสายคาปา แล้วก็ มอเตอร์ซักเท่านั้นเองครับ ที่ไม่ได้เอามาร่วมวงด้วยนะครับวันนี้ครับ จะเอามาเฉพาะ โซลีนอยด์น้ำหรือวาล์วน้ำเข้าถัง แล้วก็เดนน้ำทิ้งเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ก็มาเข้าใจกันเลยนะครับว่ามันจะทำงานกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดู อย่างอื่นพวกนี้นะครับปกติหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์หรือว่า pressure ตามปกติ board control ก็อยู่ตามปกตินะครับ พวกนี้อยู่ปกติหมดนะครับ ทีนี้ แจ็คเสียบของเราเราก็จะหันหน้าเข้ามาดูนะครับ เอางี้ดีกว่าครับ อันนี้ก็ เป็นสาย L ว่างั้นเถอะครับ L กับ N ว่างั้นเถอะเอาง่ายๆเลยครับเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้ สาย L กับสาย N พวกนี้นะครับ เราจะต้องเตรียมมาแล้วครับ <coughs> สมมุติว่าปลั๊กไฟของเรามี2เส้นนะครับ อันนี้ผมทำปลั๊กไฟมาแล้วนะครับ ปลั๊กไฟมาแล้ว อันนี้ ปลั๊กไฟจะมี2เส้น เราจะเลือกเอาเส้นไหน เป็นสาย L และก็สาย N ก็ได้หมดนะครับทีนี้ ตอนนี้ผมก็จะเลือกเอา สีขาวนี่เป็นสาย L ก็ได้นะครับสาย L เสียบเข้าไปนะครับ นี่ครับ ส่วนสาย N นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะพ่วงนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ผมจะพ่วงแล้วนะครับ อันนี้จะไปเสียบบอร์ดแล้วนะครับเนี่ยครับจะไปเสียบบอร์ด เห็นนะครับ สายปลั๊กมา2เส้นเนี่ยครับเนี่ยครับ สาย L ไปเสียบตรงแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสาย N เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตามปกตินะครับ แล้วตรงสาย N เนี่ยนะครับ สังเกตดูนะครับ ผมจะพ่วงเอาไฟออกไปแล้วนะครับ ผมจะเอาไฟออกไปเลี้ยงวาล์วน้ำนะครับเนี่ยครับวาล์วน้ำหนึ่งเส้นนะครับนี่นะครับ เข้าไปวาล์วน้ำหนึ่งเส้นเอาอย่างนี้ดีกว่านี่ครับ เราต่อให้เห็นเลยนะครับเข้าวาล์วน้ำหนึ่งเส้น นะครับ เข้าวาล์วน้ำหนึ่งเส้นนะครับ เนี่ยสายไฟที่เราพ่วงออกมา <coughs> เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย ไฟออกตัวเนี้ยครับ ผมไม่ได้เอาออกมานะครับ ผมมารัดเอาตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับ อย่างที่ผมเคยทำนั่นแหละครับทีนี้ ไอ้สายเส้นนี้ก็เป็นสายไฟนะสายเอ็นนะครับ เราจะเอาไปไหนครับนี่ครับ ดูเดนน้ำทิ้งนะครับ เดนน้ำทิ้งเนี่ยผมก็ตัดมาเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ เป็นกระจุกแบบนี้นะครับ สีน้ำเงินนี่เราไม่เอาแล้วครับ อย่างพี่น้องเห็นนะครับนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยครับผมไม่เอาแล้วครับเนี่ย ปล่อยไว้ ไม่เอา ที่ผมจะเอาก็คือ <coughs> มี3เส้นนี่นะครับ สีม่วงสีส้มแล้วก็ สีน้ำตาลนี่นะครับ สีน้ำตาลจะไปไหนก็เดี๋ยวพี่น้องดูนะครับว่า อันนี้สีม่วงนะครับเราก็เสียบไปตามปกติของมันตามตำแหน่งนะครับ ตามตำแหน่งของ เดนน้ำเลยนะครับตามบอร์ดของเขาเลยนะครับอันนี้ครับไปเสียบที่เดนน้ำแล้วครับ ทีนี้ ส่วนวาล์วน้ำก็เข้าตามปกตินะครับอันนี้วาล์วน้ำนะครับนี่ครับ นี่วาล์วน้ำ นี่นะครับวาล์วน้ำก็เข้าตามปกติเลยนะครับ <coughs> วาล์วน้ำเส้นนี้นะครับเนี่ยครับ เตรียมไว้แล้วนะครับนี่ จะได้เห็นชัดๆง่ายๆนะครับ <coughs> เห็นไหมครับ วาล์วน้ำก็เข้าตำแหน่งของวาล์วน้ำวิ่งเข้ามาหาวาล์วน้ำตามปกตินะครับ ส่วนสายไฟผมก็พ่วงเอาจากตรงนี้แหละครับ พ่วงเอาจากตรงนี้ครับ จากสายเอ็นนี่แหละครับข้างนอกนี่เลยนะครับ <coughs> ต่อมาทีนี้ สายเดนน้ำทิ้งนะครับสีส้มนะครับ ผมก็จะมาพ่วงตรงนี้แหละครับเนี่ยครับเนี่ยครับ มาพ่วงจากตรงนี้เลยครับเนี่ยครับ พ่วงจากตรงนี้ไปเลยนะครับจากปลั๊กนี่ไปเลยนะครับทีนี้มันก็จะมีสายมอเตอร์ลงไปด้วยนะครับตรงนี้ครับเนี่ยครับ อันนี้สายไฟลงมอเตอร์แล้วนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันจะลงไปหามอเตอร์เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยครับ <coughs> จากนั้นมา ไอ้สายสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ สีน้ำตาลเนี่ย ของเดนน้ำทิ้งนะครับเราต้องเอามาเข้ากับตัวนี้ครับเนี่ยครับ ตัววาล์วน้ำนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เข้ากับตัววาล์วน้ำเลยนะครับเนี่ยครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวสั่ง ปิดน้ำนะครับเนี่ยครับ เพราะว่าเราอาศัยไฟตัวนี้ครับที่บอร์ดสั่งมา ผมบอร์ดสั่งมาหา สายไฟเส้นนี้เราเลยยืมไฟเส้นนี้ครับวิ่งไปหาเดนน้ำเพื่อให้มันปิดน้ำนะครับมีแค่นี้เองนะครับเห็นไหมครับ เข้าใจนะครับ ตรงนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับทีนี้ถ้าเราจะมาทดลองกันนะครับตอนนี้ ถ้าเรากดซักนะครับถ้ากดซักปุ๊บ น้ำก็จะเข้าถังเลยนะครับ ทีนี้ ถ้าเรากดซักนะครับมันก็จะซักตามปกตินะครับ กดซักเลยนะครับ กดเลยนะครับ ครับน้ำไหลออกไปแล้วครับเนี่ยครับน้ำไหลออกไปแล้ว เมื่อน้ำ เข้าถังได้ขนาด มันก็จะหยุดการปล่อยน้ำเข้าถังแล้วมันก็จะซักนะครับหลังจากที่มันซักเสร็จปุ๊บนะครับมันจะปล่อยน้ำทิ้งนะครับมันจะปล่อยเดนน้ำทิ้งนะครับ มันจะปล่อยเดนน้ำทิ้ง มาดูว่ามันจะปล่อยยังไงนะครับ เมื่อจังหวะที่มันจะปล่อยเดนน้ำทิ้งนะครับ อ้าวไฟตัวนี้ก็น้ำก็จะออกตัวนี้นิดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ พร้อมกับไอ้ตัวนั้น ดึงปล่อยน้ำทิ้ง เมื่อไอ้นั้นได้จังหวะปุ๊บไอ้ตัวนี้ก็จะดับเลยนะครับน้ำก็จะดับเลย เห็นไหมครับถ้าไอ้ตัวนั้นได้จังหวะตอนนี้มันปล่อยน้ำทิ้งแล้วนะครับตัวนี้ครับมันปล่อยน้ำทิ้ง เพราะไฟตัวนี้ตัดไปแล้วนะครับถูกไอ้ตัวนั้นตัดไปแล้วนะครับ ไฟวาล์วน้ำทีนี้ พอมันได้จังหวะที่จะปั่นแห้งเสร็จปุ๊บนะครับมันปล่อยน้ำแห้งปุ๊บมันถึงได้จังหวะมันก็จะปั่นแห้งเลยนะครับ ทีนี้หลังจากที่มันปั่นแห้งเสร็จนะครับ มันจะซักครั้งต่อไปนะครับ มาดูนะครับอันนี้ถือว่ามันจะซักครั้งต่อไปนะครับ มันจะซักครั้งต่อไปปุ๊บ ไอ้ตัวนี้ก็จะปล่อยน้ำ นะครับไอ้ตัวนั้นก็จะปิดน้ำ ข้างล่างก็จะปิดน้ำเลย เข้าใจแล้วนะครับ ตอนนี้มันปิดน้ำแล้วนะครับเนี่ยตัวเนี้ยมันปิดน้ำ ตอนนี้ก็รอไอ้น้ำตัวนี้ครับเข้าถังนะครับ หลังจากน้ำตัวนี้เข้าถังได้ขนาดมันก็จะหยุดตามปกติของมันแล้วมันก็จะซัก หลังจากที่มันซักเสร็จปุ๊บได้เวลาที่จะปั่นแห้งมันก็จะเป็นอาการแบบนี้เหมือนเดิม นะครับนะครับ เมื่อมันจะปั่นแห้งปุ๊บ นี่นะครับมันจะปั่นแห้งได้จังหวะของมัน ไฟตัวนี้มันก็จะวิ่งเข้ามาหานี่นะครับมาปล่อยน้ำแป๊บหนึ่งก่อน นะครับ รอจนไอ้นี้หมดระยะของมันพอไอ้ตัวนี้ล็อกปุ๊บนะครับตัวนี้ล็อกปุ๊บน้ำตัวนี้ก็จะดับ พอมันดับแล้วปุ๊บน้ำที่มันปล่อยออกจากถังไปมันก็แห้งลงแห้งลงนะครับพอมันแห้งลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ได้เวลาของการปั่นแห้งนะครับมีแค่นี้เองครับสำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามาว่า มันทำงานกันยังไงนะครับมันต่อกันแบบไหนยังไงก็เห็นแล้วนะครับว่าเนี่ยครับ อันนี้ สายเส้นนี้ครับออกจากบอร์ดวิ่งไปหาเดนน้ำเพื่อปล่อยน้ำนะครับ ส่วนสายสี ม่วงนี่ครับวิ่งจากเดนน้ำเข้ามาหาตามตำแหน่งของมันเลยนะครับ ทีนี้ก็ส่วนไฟ <coughs> สาย L เนี่ยครับตรงมา สาย N นี่เราต้องพ่วงไปเลี้ยงวาล์วน้ำ เดนน้ำมอเตอร์อย่างที่ผมได้ทำให้ดูแหละครับอ้าวทีนี้ก็พี่น้องก็เข้าใจนะครับว่าการต่อยังไงครับเพราะตอนนี้ผมไม่ได้เอามอเตอร์มาร่วมด้วยคือสายคาปาและมอเตอร์ไม่ได้เอามาใส่ด้วยนะครับเพียงแต่จะเอา วาล์วน้ำแล้วก็เดนน้ำ มาทดสอบให้ดูว่ามันทำงานกันยังไงนะครับตอนนี้พี่น้องมือใหม่ก็เข้าใจแล้วนะครับว่ามันทำงานกันแบบนี้นะครับเพราะว่าเราจะอาศัยสายที่พ่วงมาเท่านั้นเองนะครับนะครับเนี่ยครับ ลองไปแก้ไขกันดูนะครับและลองทำดูนะครับเนี่ยครับ ไม่ยากนะครับคลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ